สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่ ค่อนข้างรู้ว่าตั้งแต่โพสต์ในคอมมูไปรู้สึกว่าจะมีคนรอที่จะดูคลิปนี้เยอะนะฮะคุณพ่อก็เลยลัดคิวมาให้กับ เพลมูนนะครับ สาย End of Stage นะ อะไรนะ มังกรยิงสลุด End of Stage นะครับ ก็เป็นสายที่ค่อนข้างจะต้องจัดเพื่อมันโดยเฉพาะ มันเป็นเพลมูนที่เล่นไม่เหมือนเพลมูนเพราะฉะนั้น ค่อนข้างจะตอนแรกก็ถ้าตอนแรกอ่ะ คุณพ่อเคยบอกไปหลายๆทีแล้วว่า ไอเนี่ย VR เนี่ยมัน ค่อนข้างจะเล่นยาก เพราะว่า ไม่ใช่ว่าเล่นยากตอนนั้นคือคุณพ่อคิดว่ามันไม่เล่นมันเป็น VR ที่ไม่ได้ใช้หรืออาจจะใส่แค่ใบ2ใบด้วยซ้ำในกรณีที่โซหมดหรืออะไรก็ตามหรือไล่ทับ3อะไรก็ตาม แต่พอได้ ถามจากอย่างที่บอกไปนะฮะถามน้องเมฆถามคนที่รู้คนที่เคยเล่นญี่ปุ่นมาก็บอกว่า มันต้องเล่นเป็นสายมันโดยเฉพาะ โอเคคุณพ่อก็เลยคิดอ่ะก็ตั้งแต่วันนั้นมาคุณพ่อก็เลยเริ่มกลับไปดูการ์ดเพลมูน V เก่าๆที่เก็บไว้พวก promo ทั้งหลายแหล่เพราะว่ามันมีเพลมูน promo เยอะมากๆนะพ่อก็เห็นอ่ะ มันมีการ์ดถอด soul ที่มันเป็น promo เยอะมากเพราะฉะนั้น deck เนี้ย ที่มันเล่นได้ส่วนหนึ่งอ่ะเพราะมันมี promo หลายๆใบที่ทำให้ soul มันหมดเร็วนะครับก็เลยทำให้สามารถจัดเป็น deck ได้ ถ้าไม่มี promo เลยแล้วใช้เฉพาะชุด BT2 กับ CP4 เนี่ยคุณพ่อคิดว่ามันทำได้ไหม มันก็ทำได้แต่ว่ามันค่อนข้างจะยากยากมากๆจริงๆถึงเล่นไม่ได้เลยด้วยซ้ำแบบ อาจจะต้องรอ ride ทับ3อ่ะซึ่งถ้ามี promo ปุ๊บ คุณขึ้นเป็น end of stage ใน ride แรกคุณสามารถตีลุกได้เลยในขึ้น3อ่ะ ก็เลยเป็น deck ที่เล่นได้นะครับโอเค promo หลายๆใบจำเป็นต้องใส่คือจำเป็นเลยนะฮะแบบไม่ถ้าไหนหาเปลี่ยนได้ก็จะบอกให้ละกันอันไหนแบบอันนี้ไม่มีเอาอันนั้นมาใส่ได้หรืออันไหนอะไรยังไงก็ได้แต่ว่า มันจะมีบางตัวที่ต้องใส่นะครับโอเค เริ่มกันเลยนะฮะที่ตัวเริ่มคุณพ่อใช้เป็นตัวเริ่มในทับจั่วนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะก็เลยทับจั่วง่ายสุด End of Stage คุณพ่อยังมีไม่ครบนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า คุณพ่อจะซื้อ BT อยู่แล้วอะแล้วที่ได้มารีวิวก็2ใบใช่ไหมก็ คุณพ่อเล่นกับเพื่อนคุณพ่อก็เลยแทนการ์ด2ใบไปก่อนก็แทนแค่2ใบนี้นะไม่ได้ที่เหลือไม่มีของแทนเลยนะครับก็ มี2ใบนี้มีแทน2ใบก็ ใส่4ยังไงก็ต้องใส่4นะครับเพราะว่าเราจะเล่นเป็น End of Stage เป็นตัวหลัก ยืน12,000มี Accel เกรด3นะครับ skill บน Auto Vanguard once per turn เมื่อ จบการต่อสู้ที่นี้โจมตีถ้าใน soul ของการ์ดใบนี้มี0หรือไม่มีเลยนั่นแหละ เราเก็บ มือ2ใบเข้า soul มันแล้วก็เอา rear guard ทั้งหมดเข้า soul มันจะลุก เป็น van ลุกได้อีก skill หนึ่งถ้ามัน ride ทับ3 ride ทับเกรด3ถอด soul ทั้งหมดทิ้งตัวมันจะบวก 5,000 และ turn นี้เมื่อมันโจมตีไม่ต้องการ โอเค ที่ unit นี้โจมตีผู้ต่อสู้ไม่สามารถ call การ์ด Sentinel ได้หรือ PG หรือการ์ดที่มีคำว่าพิทักษ์ได้ก็ ride ทับ3มันจะโหดมากคือ van รุกที่ไม่สามารถปา PG ได้นั่นเอง ยืนแต่ว่ามันการ์ดแค่17,000นะ ซึ่งมันจะมีเห็นผลก็เมื่อมันแบก trigger นะครับ โอเค ตัวที่ เอามายืน rear ในการขู่ฮิต ก็จะใช้เป็น ชื่ออะไรปกติพ่อเรียกแต่มือใหญ่ อาทิอะไรเนี่ย Artillery Man ว่าเรียกแต่ปืนใหญ่ตลอดนะ ซึ่ง ได้รับการเลื่อนขั้นเป็นปืนใหญ่ลูกรักนะครับ เป็นใบที่คุณพ่อต้องไปหาเพิ่มอีก4ใบในการจัดพรีเมียม ลูกรักจริงๆ ลูกรักแบบอยู่ดีๆก็เป็นลูกรักขึ้นมานะฮะ ลืมบอกไปคุณพ่อทำซองสเตอร์เสร็จแล้วนะฮะ ก็ น่าจะวันจันทร์หน้าหรือถ้าอยากดูเร็วก็คอมเมนต์ได้คุณพ่อจะได้เลื่อนมาให้หมดเลย เป็นอาทิตย์นี้นะฮะ <laughs> ซองสเตอร์นะครับ ก็ถ้าอยากดูก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับทำเสร็จไปแล้ว Artillery Man เป็นเกรด3มี Accel ยืน12,000 skill บน auto Van เอ้ย continue นะฮะ เกิดตลอดเวลาในช่อง Vanguard rear guard ใน turn เราตัวมันจะบวก 3,000 ตาม soul ก็ soul 1บวก3 soul 2บวก6บวกไปเรื่อยๆ เป็นตัวช่วยตีแรงนั่นเอง อีก skill หนึ่ง Active Vanguard rear guard once per turn นะครับนำการ์ดจากมือ2ใบเข้า soul ได้จั่วคืนหนึ่ง อันเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ skill ของใน deck นี้นะ Artillery Man กับ deck นี้ เอามือ2ใบยัด soul ไม่ได้ใช้ อีก skill หนึ่ง skill ที่ใช้อีกใบอีก skill หนึ่ง Active เอ้ย โอ้ย ตบปาก auto Vanguard rear guard นะครับ เมื่อมันโจมตีฮิต สามารถจ่าย counter blast 1ถ้าไม่จ่ายถอด soul ทิ้งหมด เป็นอีกหนึ่งท่าที่จะทำให้ End of Stage soul หายได้ ก็ Artillery Man จะเหมาะกับการไปยืนบน Accel แล้วตีให้มันแรงๆไปเลยแล้วขู่ฮิตไป ในกรณีที่ไม่มี promo ซึ่งมันเป็นท่าที่ค่อนข้างจะยาก และ ฝั่งตรงข้ามอาจจะให้พีแต่ว่า มันก็ดีนะฝั่งตรงข้ามอาจจะให้ PG เราหรืออาจจะต้องปาเพื่อไม่ให้ soul เราหมดได้นั่นเอง เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเก่งนะฮะ กับ deck นี้นะ แผนสำรองนะครับ ในกรณีที่แน่นอนนะการ์ดเกมมันไม่มีอะไรแน่นอน ไอ End of Stage อาจจะไม่ขึ้น คุณก็ต้องเล่นเป็นตัวอื่น ซึ่งถ้าคุณเล่น Artillery Man อ่ะ มันค่อนข้างจะเล่นยาก และมัน โอเคมันตีแรง แต่ว่า ก็แค่ตีแรง ก็เลยใส่ Golden Beast Tamer มาใบหนึ่งนะครับ เป็นแผนสำรองนะ ในกรณีที่End of Stage ไม่ขึ้นละไอคนนี้ขึ้นแทนก็อย่างน้อยก็ยังเอามาเล่นเล่นได้ ไม่น่าเกลียด ยืน12,000มี Accel นะครับContinue Vanguard ใน turn เราถ้ามี unit 5ใบรวมตัวมันด้วย แถวหน้า unit ทั้งหมดหรือแถวหน้า แถวหน้าจะบวก 3,000 ก็ปัดเศษให้เพื่อนกับตัวมันเอง อีก skill หนึ่งเมื่อมันโจมตี auto Vanguard นะครับ counter blast 1เอามือหนึ่งใบยัด soul call การ์ดสองใบจาก soul ลง rear ก็โอเค ได้ soul หนึ่งแล้วก็เพิ่ม wave สอง wave ใช้ง่ายนะฮะ เกรด3อีก2ใบที่ใส่นะเกรด3ค่อนข้างเยอะนะฮะก็จะมี4 4 4 12มีเกรด3 10ใบก็ ในพรีเมียม ใน Standard ถือว่าไม่น่าเกลียดนะกับ deck เพลมูนที่กาชาด้วยแล้วก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ใส่อลิสไว้นะครับอลิส V นะยืน12,000มี Accel เหมือนกันทุกตัวมี Accel หมดนะฮะ คันที่ skill บน auto Vanguard เมื่อลงสนามเมื่อเข้าช่อง van นั่นแหละเอา Worker Droid จาก soul 1ใบลงช่อง rear ตัวที่ลงมาบวก 5,000 ด้วยอีก skill หนึ่ง auto rear guard คันนี้ก็เป็น skill van นะ skill ล่างเป็น skill rear เมื่อจบการต่อสู้หินโจมตี counter blast 1 soul blast 1เอามันเข้า soul โดดการ์ดที่ไม่ใช่เกรด3จาก soul ลงช่อง rear เพิ่ม wave ได้ wave หนึ่งก็เลยเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจในการเล่น เกรด3ก็มี10ใบนะครับ มาเกรด2แล้วใบที่สำคัญที่สุดของ deck นี้1ใบเป็น promo ที่ถ้าจะเล่น deck นี้ต้องหา คุณพ่อเข้าใจว่าหลายๆคนมาหา list ของเมืองนอกว่า list ของฝรั่งของญี่ปุ่นว่าอ่ะ End of Stage เขาจัดกันยังไงซึ่งมันดูแล้วมันค่อนข้างจะเล่นยากแถมทำให้ stride แรกอ่ะ ride แรกถอด soul ไม่ได้ได้ไม่หมดอะไรพวกนี้ เพราะว่า รู้สึกว่า คุณพ่อไปอ่านในคอมเมนต์มาของภาษาอังกฤษในวิกิมันบอกว่าใบนี้วิกิในใบเนี้ยภาษาอังกฤษอ่ะมันออกช้าแต่ว่าคุณพ่อไปดูในตารางออกของญี่ปุ่นอ่ะ มันก็ออกพอสมควรนะมันก็ออกใกล้ๆนะแต่ของไทยอ่ะออกมานานแล้ว ออกมาตั้งแต่ BT2 ออกอ่ะ คุณพ่อจำได้ว่าคุณพ่อเก็บไว้ตั้งนานแล้วแล้วคุณพ่อเก็บไว้แบบอ่ะเพลมูนติดซิลเวอร์ทอนอ่ะเก็บไว้เห็น skill ด้วยอ่ะคงเก็บไว้แหละคงไม่ได้ใช้เพราะว่า skill มันไม่น่าจะเหมาะกับเพลมูนคือ ต้องบอกไว้ก่อนว่าคุณพ่ออ่ะ อ่าน skill การ์ดแค่สมมติตอนนี้ชุด4ออกใช่ไหมคุณพ่อก็จะอ่าน skill การ์ด EB 5อ่ะ EB 6 EB 7แล้วก็ไม่ได้ไปอ่าน skill ของไอ้ BT 5ที่จะออกอีกหลายๆเดือนคุณพ่อจะอ่านแค่ไม่เกิน2เดือน เพราะว่าอ่านไปคุณพ่อก็ลืมอยู่ดีเพราะฉะนั้นก็อ่านแค่ของที่จะออกใกล้ๆแค่นี้เองนะฮะ กับใบ promo ที่สำคัญมากในการเล่น deck นี้ก็คือซิลเวอร์ทอนอะโคแบ็กอะไรเนี่ยอะโคแบ็กเลโอนอร์ เกรด2 5,000 พลังโจมตี 9,000 นะครับ skill มี skill เดียวง่ายๆของมันก็คือ auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือต้องลงจากมือนะ soul blast ถ้าใน soul มีการ์ด1ใบ soul ทิ้งทั้งหมด1ใบหรือมากกว่าให้ soul ทิ้งทั้งหมดก็คือ ลงจากมือ soul มี soul กี่ใบถอดทิ้งหมดตัวมันจะบวก 15,000 แน่นอนว่าเมื่อน้องเขาลงมาปุ๊บ soul หายเกลี้ยง ทำให้เล่น End of Stage ได้ ง่ายๆเลยนั่นเอง แต่ต้องมี soul นะถ้าไม่มี soul ก็คือจะไม่ได้บวกพลังแต่ถ้ามี soul 1ใบหรือ2ใบหรือกี่ใบก็ตาม1ใบก็ตามถอด soul ทิ้งบวก 15,000 เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาตีแรงๆในช่อง Accel ได้มันจะออกที่ 34,000 ค่อนข้างจะ โหดร้ายหรือถ้า Accel เรามี พี่ปืนใหญ่เราอยู่แล้ว ซึ่งไม่จำเป็น ถ้า เลโอนอร์ลงมาแล้วปืนใหญ่ไม่ต้องลง ไม่แรง หรืออาจจะมี combo ที่เอาปืนใหญ่มาลงได้ ขอ เลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วจะเจอ combo อีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ โอเค ใบนี้เป็นของใหม่ เป็นการ์ดใหม่ของกล่องนี้นะครับ ก็ ดีตรงที่มันมี soul blast ก็เลยติดมาแถมมันเพิ่ม wave ได้ด้วย ก็เลยใส่มานะฮะ เจ้าหญิงนักเต้นรำแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืน ชื่อกว่าจะจำได้ พลัง 9,000 shield 5,000 skill auto Vanguard rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1 call การ์ดจาก soul 1ใบลงช่อง rear อีก skill หนึ่ง auto rear guard เมื่อน้องคนนี้ถูกถอดจาก soul ลง rear ได้ 3,000 ด้วย เป็น เอามาปั่น wave ได้ แล้วก็ ลงจาก soul มาช่วยตีก็ตีแรงด้วยตี 12,000เนี่ย เป็นตัวที่น่าใช้นะฮะ ดี แถม deck นี้ไม่ได้ใช้ blast ด้วย แถม soul ก็ต้องการใช้เพราะฉะนั้น ไม่แย่ อีกใบหนึ่งเป็น promo เหมือนกัน ซึ่งถ้าไม่มีใบนี้ก็คือไปใส่ Jumping Jill ก็ได้ แต่ว่าคุณพ่อคิดว่า Jumping Jill อ่ะ มันก็ดีนะ เอามา set board ใน turn หน้า แต่ว่าคุณพ่อใส่ใบนี้มาเพื่อที่จะตัดบอร์ดฝั่งตรงข้ามนั่นเอง พิกาพูนะครับ 9,000 shield 5,000 auto เมื่อการ์ดใบนี้เข้า soul จากช่อง rear ก็คือเข้าจากช่อง rear เข้า จากช่อง rear เข้าไปใน soul blast 1 soul blast 1เลือกการ์ดฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบเข้า soul ถ้าการ์ดที่ชี้เป็นเกรด2หรือสูงกว่า เราได้ soul charge อีกทีหนึ่งก็ไม่เป็นไร เอามาตัด board blast deck นี้สามารถใช้ blast ได้ตามสบาย เพราะว่า end of stage ไม่ต้องการ blast เลย ไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้น ขอแค่ให้ไม่มี soul ก็พอแล้ว เพราะฉะนั้นพิกาพูเลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ ซึ่งสามารถใส่เป็น Jumping Jill ได้ เพราะว่าถ้าใส่เป็น Jumping Jill ปุ๊บ คุณสามารถวางสนุกด้วย ถ้า soul คุณมี Purple Precipice คุณสามารถเอา Jumping Jill มาโดด Purple Precipice ไว้ ในการเล่น turn หน้าได้ แต่นะฮะ เท่าที่เล่นมา Purple มันไม่มีทางอยู่ใน soul ได้ นอกจากว่าจะไปชาร์จเข้าทีหลัง Purple ถ้ามันเข้า soul ปุ๊บ มันจะถูกถอดออกเพื่อเพิ่ม wave ให้ ใน turn นั้นทันที เพราะฉะนั้น Jumping Jill พ่อเลยไม่ใส่ไปใส่เป็นพิกาพูแทนนะครับ มันชื่อพิกาโพเหรอ อ้าว พิคาโบ พิคาโพ พิคาพูมันคือแบบจ้าเอ๋อะ จ้าเอ๋ของภาษาอังกฤษอะพิคาพูอะแต่ว่า การ์ดมันเขียนพิคาโพนะ ก็พิคาโบก็พิคาโบนะฮะ โอเค Purple Trapeze เป็นตัวที่สำคัญมากๆกับ deck เช่นกัน เป็นตัวที่ อย่างน้อยๆสมควรมาวางตูดไว้ใบหนึ่งเพื่อที่จะเพิ่ม wave หลังจาก End of Stage สูบเข้าหมดแล้วPurple ก็จะมาเพิ่มให้ wave อีก wave หนึ่งเป็นตัวที่ค่อนข้างจะสำคัญกับ deck มากๆนะฮะ skill พลัง 7,000 นะ พลัง shield 10,000 skill นะครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul จากช่อง rear soul blast 1ที่เป็นตัวมันเอง soul blast ตัวมันเองออก call การ์ดหนึ่งใบจากใน soul ลง rear ก็สามารถ soul ตัวมันที่เข้าไปด้วยได้หมายถึงว่า สูบเข้าไปปุ๊บถอดได้เลยนั่นเองนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมีมันอยู่ใน soul นะ อีกตัวหนึ่งเป็น promo เหมือนกันอย่างที่บอก deck นี้ใช้ promo เยอะมากๆ เพราะว่าถ้าเป็นการ์ดในเซตอะทั้ง EB ทั้งเอ้ยไม่ทั้ง EB ทั้ง BT2 ทั้ง CB2 BT4 อะไรพวกเนี้ย มันไม่มีการ์ดถอดจาก soul เลย มันไม่มีการ์ดช่วย soul blast เลย มันมีแต่การ์ด soul charge เพราะฉะนั้น promo คนนี้ก็จะเป็นตัวที่ช่วย soul blast อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ชื่ออะไรเนี่ย Softed Perform Ari Anela เป็น promo อีกเช่นกันนะฮะ 8,000 shield 10,000 Active rear guard once per turn เพราะฉะนั้นใช้ได้ทุก turn ที่มันยืนอยู่ในช่อง rear นะครับ แต่ว่า turn ละครั้ง soul blast หนึ่งใบเลือก skill ได้หนึ่งอย่างจากสองอย่าง skill บนบวกพลังให้มัน3,000หรือ skill ล่าง เมื่อมัน boost เสร็จแล้วมันจะลุก ก็มาช่วยปั่น wave มันใส่ได้ทั้ง deck Golden Beast ใส่ทั้ง deck นี้ก็มาช่วยถอด soul เหมือนกับมี soul ใบเดียวแล้วไม่มีพวกตัวอื่นๆมาก็เอาน้องคนนี้มาถอด soul หนึ่ง soul ก็จะหมดพอดี หรือถ้าไปยืนเป็น Golden Beast คุณก็ถอด soul ให้มันลุกได้ มันก็สามารถเพิ่ม wave ตอนที่ Golden Beast โดดเพื่อนมาสองตัว ไอคนนี้มันก็จะน้องคนนี้ก็จะรอที่จะลุกเพื่อน เพราะว่า deck นี้ไม่ใส่ front สามารถให้มันแบก trigger ได้ โดยที่ให้ cri van แล้วพลังให้คนนี้เป็นตีเป็น boost 18,000ได้ แล้วหลังจาก Golden Beast โดดมาอีกก็เป็นค่อนข้างจะเป็นคนที่อรรถประโยชน์อีกคนหนึ่งเหมาะกับการเก็บไว้นะฮะ promo ก็จะมีเท่านี้นะที่ใช้ก็จะมีหลักๆที่ใช้เลยคืออารีเอนอร์แล้วก็มาริอาน่านะฮะ อีกคนหนึ่งที่ใส่ไว้ก็จะเป็นMidnight Bunny เพราะว่าใส่ไปทำไม เพราะว่ามาเพิ่ม wave ตอนต้นเกมเท่านั้นเองกับ soul charge soul charge ตอนต้นเกม ซึ่งอาจจะไม่ต้อง soul charge ก็ได้ เพราะว่ามันเป็นบางถ้ามัน boost ปุ๊บ มันจะบังคับ soul charge ซึ่งถ้าคุณมีไอ้ซิลเวอร์ทอนหรืออาริอานอในมืออ่ะคุณ soul charge ไปก็ได้เพื่อที่จะเอามาให้ปืนใหญ่ตีแรงใน อาจจะโดดปืนใหญ่ออกมาจาก soul ได้หรืออะไรก็ตามนะฮะ ก็ ก็แล้วแต่แต่ว่า มันเป็นตัวที่ตัวเดียวที่แบบอ่ะ ต้นเกมอ่ะมันสามารถเกต1เกต2อย่างเงี้ย ถ้าน้องมันอยู่แล้วมัน boost hit มันก็ blast 1โดดได้ โดดจาก soul ลง rear ได้ ค่อนข้างจะเป็นเพิ่ม wave มาช่วยตีง่ายๆอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็ไม่น่าเกลียดแถมไม่มีตัวอื่นที่แบบคิดว่าดีกว่านี้แล้วอะใน deck นี้นะ ก็ใส่ไว้เผื่อได้เล่น Golden Beast Tamer ก็ยังเอากระต่ายมาช่วยเล่นได้อยู่ดี ก็อาจจะต้องระวังเรื่องการ soul charge ของน้องเท่านั้นเองนะครับ โอเค trigger คุณพ่อใส่ draw PG ไว้ 4 ใบนะฮะ ใส่ draw trigger ธรรมดาไว้ใบหนึ่งเพราะว่า deck นี้ต้องการที่จะใช้มือ เป็นเพลมูนที่ใช้มือนะฮะ ไม่ได้ใช้ soul เล่นเท่าไหร่ใช้มือเล่นเยอะกว่า แล้วก็ cri คุณพ่อใส่เป็น cri 7นะครับ ก็ เพราะว่าไม่ใส่ front เพราะว่าอะไร เพราะว่า Vanguard มันตีอะ rear guard มันจะไม่อยู่ในสนามสักตัว หรืออาจจะอยู่แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นใส่ cri ไปเลยกดดันกว่าในการเล่น deck นี้ เป็นเพลมูนที่ใส่ cri ถึงแม้ รอบจะไม่เยอะ หรือรอบมันจะตีเบายังไงก็ตาม ใส่ cri ดีกว่า เพราะว่า End of Stage แบก cri มันน่ากลัวกว่า End of Stage แบบพลังนะฮะ อย่าลืมว่ามันมี skill ห้าม sentinel แล้วมันแบก cri ได้ขึ้นมามันน่ากลัว heal trigger 4ใบนะครับ โอเค ถ้าบอก decklist ไปแล้วปุ๊บ ก็น่าจะเข้าใจวิธีการเล่นของ deck มันพอสมควรแล้วเนอะ อ่ะ เพื่อความเข้าใจในความ combo ของมันนะ คุณพ่อขอ ให้ดูก่อน อ่ะ ขึ้น3เอ้ย ขึ้นเกต1เกต1ก็อะไรก็ได้แล้วแต่เลย ไม่ได้ fix อะไรทั้งสิ้น ถ้าให้ดีก็อาจจะเอา Purple ก็ได้ หรือส่วนใหญ่ก็จะ ride เป็นคนนี้ ใครก็ได้ไม่ fix แต่ถ้าเป็น Purple มันจะเหนื่อยหน่อยตรงที่ พลังมันแค่7,000นะครับ ก็ ระวังให้ดี ขึ้น2ค่อนข้างที่จะคุ้มคือขึ้นเป็น อะไรนะ เจ้าหญิงนักเก็ตลำนะครับ skill เมื่อเข้าสนาม counter blast 1 soul blast 1โดด Purple มา Purple ถ้าไม่เจอ clan เผา clan ยิง ต้องบอกว่าไม่เจอคาเง ไม่เจอลิง ไม่เจอไอ้พวก clan เผา clan ยิงที่มันสามารถยิงตูดเราได้เนี่ย เอา Purple มาไว้ตูดได้เลย สบายๆได้ แต่ว่าถ้าเจอ clan เผา clan ยิงก็เหนื่อยหน่อยอาจจะต้อง คิดให้ดีอาจจะยังไม่เอา Purple ออกมา อาจจะเอาอันอื่นออกมาแทนก่อนอะไรพวกนี้นะ เพราะว่า Purple เป็นตัว combo หลักในการเล่น End of Stage นะครับ อ่ะข้างนี้ก็ตีไป แล้วก็ขึ้น3ขึ้น3เนี่ยก็ขึ้น End of Stage ไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปขึ้นเป็นตัวอื่นนะฮะ End of Stage ได้ End of Stage ไปเลย Imaginary Gift Accel นะครับ โอเค อ่ะ มีอย่างนี้แล้ว combo ที่สำคัญสำคัญของ deck นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ Alice Alice ถ้ามี Purple นะ แนะนำว่ามีถ้ามีอย่างนี้ อ่ะ อันนี้ไม่จำเป็นแล้วก็ได้ แล้วก็ลง rear มาหนึ่งใบถ้าเป็น soul อย่างนี้ปุ๊บคุณสามารถน้องถอดลงน้องคนนี้มาแล้วถอด soul หนึ่งบวกให้น้อง3,000ได้ เป็น combo ง่ายๆหรือไม่มีน้องคนนี้แต่ว่าคุณมี ไอ้เจ้านี่ ไก่ไม่ใช่นี่สิ มีอาเรียนอ ไม่ใช่อาเรียนอสิเลโอนอคุณพ่อเอาชื่อสองตัวมาบวกกันแล้วสินะ เลโอนอบอกว่าถ้ามี soul ก็ต้องถอด soul ทิ้งให้หมด บวกให้15,000อย่างนี้ก็ได้ มันก็จะตีอยู่แค่นี้หรือถ้าครั้งนี้คุณอยากจะ มือแบบได้ draw trigger มาเยอะมากอาจจะมาช่วยตีเยอะอะไรพวกนี้อาจจะลงพิคาพูกับ อะไรก็ได้มาช่วยตีอีกตัวหนึ่งอาจจะลงอย่างนี้ก็ได้หรือกระต่ายก็ได้แต่ถ้ากระต่ายระวังนะอย่านะอย่า boost นะ boost มัน soul charge แล้วพังเลยนะ ก็อาจจะเป็น สำคัญอะไรก็อยากเป็นอย่างนี้ก็ได้ เหมือนกับนี่คือกรณีที่เล่นแล้วมีมือเยอะนะ อ่ะเอาพิคาพูกับอันนี้ boost ไปก่อน17,000อันนี้เป็น24อันนี้เป็น22อ่ะ22แล้วก็24 van บิด soul ไม่มีแล้วบิดเลย ตีอยู่ที่19,000มันพยายามต้องมี boost นะถ้าไม่มี boost มันจะตีไม่ค่อยเข้านะ แต่ว่ามันก็กดดันนะถึงมันจะตีไม่เข้าแต่มันเช็ค2 drive แล้วฝั่งตรงข้าม เจอ trigger ลูกหนึ่งมันก็เข้าแล้วไงแล้วมันลุกมามันยังเข้าอยู่ อ่ะเช็คถ้าได้ trigger ก็ลงเช็ค trigger ได้ลง van หมดเลยไม่ต้องลงข้างเพราะว่ายังไงข้างหายหมดอยู่แล้วอ่ะสมมติได้ trigger ลูกหนึ่งก็ให้ van ไป10,000เมื่อตีเสร็จเอามือ2ใบยัด แล้วก็เอา rear ทั้งหมดยัด ทำทีละ text ก่อนลุก van ก่อนก็ได้แล้วก็กด skill ของ Purple t e p i s i t โดดอลิส ในช่อง Accel Vanguard มันตีอยู่2-2อยู่แล้วอลิสก็ตี2-2เอาอลิสตีก่อน blast 1 soul blast 1ถอด soul ทิ้งไปเลยอะไรก็ได้เพราะว่าไม่มีอะไรต้องใช้แล้วอ๋อ ถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear คุณก็เอาพิกาพูก็ blast 1 soul 1ได้นะอ่ะสมมติอันนี้ soul จากพิกาพูออกไป soul blast 1ของพิกาพูก็ฝั่งตรงข้ามเก็บแล้วก็เราก็ soul charge 1ไป อ่ะอลิสตีเสร็จ blast 1 soul 1อีกทีหนึ่ง soul ทิ้งอะไรไปก็ได้พิกาพูอะไรก็ได้เพราะว่ายังไง quest ของเราก็คือให้มัน soul หมดอยู่แล้ว โดด เพิ่มมาอีก wave หนึ่งแล้วค่อยเอา van ตี trigger เช็คถ้าเขา PG หรือการ์ดมิดก็ trigger ลงฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะบวกหมื่นเป็น19 29 39แล้วแต่เพราะมันเช็ค2 drive แค่นี้เองขึ้น turn หน้า soul มันมีเยอะ วิธีที่ทำให้ soul หมดของ deck นี้ตอนนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้ มีไอคนนี้ แล้วก็มีนี่ สามคนที่ทำให้ soul หมดได้ง่ายๆตอนนี้ สมมตินี้ตายไป เพราะว่ายังไงมัน skill มันต้องลงจากมืออยู่แล้ว ถ้าผิดตัว ตัวนี้สามคนนี้ที่ทำให้ soul หมด ถ้ามี soul แค่นี้แล้วไม่ได้ ride ใหม่ ในกรณีที่ไม่ได้ ride ใหม่นะ คุณก็ลงตัวนี้ blast 1 soul 1อาจจะลงไว้ตรงนี้ก็ได้ blast 1 soul 1โดด อาจจะโดดอลิสออกมาก็ได้เผื่อมาเล่น wave เพิ่ม soul เหลือใบเดียว ลงคนนี้มา soul blast 1บวกให้3,000ไม่ต้องไปเอาหรอกว่าลุก เพราะยังไงมันก็ไม่ได้ลุกอยู่แล้ว แค่นี้ soul ก็หมดแล้ว หรืออับจนหนทางจริง ๆ แล้วไม่มีพวกนี้อยู่ พวกนี้อยู่ใน soul อยู่ใน soul อยู่ใน soul soul มีอยู่สามอย่างเงี้ย Artillery Man ก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะคุ้มในการที่จะเล่น อย่างนี้มี soul อยู่ทั้งหมดสามใบ339บวกไป9,000เป็น21 31ถ้าฝั่งตรงข้ามจะการ์ดก็ค่อนข้างหน้ามืด และถ้าการ์ดถ้าเขาไม่การ์ดเราก็ถอด soul ทิ้งได้ เป็นท่าลักไก่ซึ่งไม่ค่อยที่จะมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะ อย่างที่บอกว่า Artillery Man มันเป็นท่าที่ขู่5 dam อ่ะ5 dam แล้วมี Artillery Man 2ตัวอย่างเงี้ย ก็เหนื่อย ก็อย่างเงี้ยก็โอเค อาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะตีเข้า แต่ให้ดีจริง ๆ ก็คือเอาไอ้พวกเนี้ย มาช่วยถอด soul ทิ้งไปเลย มันจะเล่นง่ายกว่า ที่จะเอา Artillery ที่เราจะยืนเป็นไอ้นี่ หรือเราจะยืนเป็น Golden Beast Tamer Artillery Man มันก็ยังช่วยได้ทั้งสองตัวเลย เพราะว่าอ่ะช่วยถอด soul หรือจะช่วยตีแรงๆได้ แต่ว่าต้องเสีย blast หรือถอด soul ทิ้งแล้ว turn หน้าเรามา ride ทับก็ได้ โอเค วิธีเล่นก็น่าจะเห็นคร่าวๆแล้วนะฮะ ก็มีมันเป็น deck ที่ต้องใช้สามตัวเนี้ย ช่วยในการถอด soul ง่ายๆ แล้วก็ใช้ Purple Triple Seed มาถูกดูดเข้าไปใน soul และถอดทิ้ง เพื่อที่จะโดดเพิ่ม wave ก็เพิ่มเป็นอลิสหรือเพิ่มเป็นอลิสหรือเพิ่มเป็นไอ้นี่ก็ได้ คนนี้ออกมาก็ตี12,000แต่ว่าไม่ได้เพิ่มไม่ได้ wave เพิ่ม ก็ในกรณีที่ว่า blast หมด blast หมดคุณก็โดดเป็นตัวนี้มา ลงในช่อง Accel มันก็ตีอยู่2-2แล้ว อย่างเงี้ย แล้ว van ก็ลุกมาตีอีกรอบหมายถึงว่าในกรณีที่ soul หมดแล้วมันโดดออกมานะ ก็น่าจะเข้าใจ deck นะฮะถ้าเข้าใจ deck นี้คุณพ่อคิดว่าเล่นได้ทุกคน มันแค่เข้าใจ deck กับเข้าใจว่าต้องใช้ promo <laughs> แค่นี้เองนะครับ โอเค อย่างที่บอกไปว่า deck นี้มันต้องมี promo ถึงเล่นได้ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่จะเข้าใจว่ามันเล่นยาก เพราะมันไม่มี promo มาช่วยนะฮะก็ถ้าจะเล่นจริง ๆ ก็ต้องไปหา มันไม่มันคือ เอาจริงๆ ไอคนเนี้ย มันจำเป็นไหมมันก็พอใช้ได้นะ แต่ว่าที่จำเป็นจริงๆก็คือ แน่นอน เลโอนอร์มันเป็นคนเดียวที่จำเป็นสุดๆของ deck นี้คือแทบจะสร้างมาเพื่อเล่นกับอันเนี้ย เพราะว่ามันถึงมันติดซิลเวอร์ทอนจริงๆ ใครจะใช้ มันก็ใช้กับอันนี้แหละ เพราะว่าภาค V มันไม่ค่อยจะขอติดชื่อกันเท่าไหร่ในตอนนี้นะ ในอนาคตอาจจะมีติดชื่อติดอะไรพวกนี้เยอะขึ้น แต่ว่าตอนเนี้ย มันใส่รวมๆกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น End of Stage มันต้องมาคู่กับคนนี้เท่านั้น ถึงจะเล่นง่าย ถึงแม้จะมี คนนี้มาช่วย มี คนนี้มาช่วยในการเล่น wave แล้วก็มีคนนี้ สี่สาวที่ ต้องเอามาใช้คู่กับ End of Stage นะครับ ก็ ลองหาดูจริงๆ ตอนนี้คุณพ่อไม่แน่ใจว่า ถ้าหลังจากนี้ไปอ่ะ มันจะหายากหรือเปล่า เพราะว่าสองคนนี้เป็น promo แต่ว่าสองคนนี้คนนี้อยู่ใน CP ยังไงก็ใช้ทุกสาย CP ที่ใช้ทุกสายของเพลมูน ทั้ง Golden Beast ทั้ง End of Stage Purple ก็เป็นคนที่ใช้ทุกสายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสองคนนี้ใช้อยู่แล้ว แต่ว่าปัญหาคือสองคนนี้ก็ อย่างที่บอกนะฮะว่า อาจจะต้องรีบหา ถ้าอยากเล่นนะ ถ้าคุณไม่เล่น End of Stage สองคนนี้ แค่คนนี้เลโอนอร์ไม่ต้องใช้เลย ไม่ต้องใช้ไม่ต้องหา แต่ถ้าเล่น End of Stage ติดไว้นะครับ4ใบ คนนี้ก็4ใบ โอเค อย่างที่บอกนะ เข้าใจ deck ได้ปุ๊บ เล่นได้ทุกคนไม่มีปัญหา มันไม่ใช่ deck ที่เล่นยากอะไรเลย คอนเซ็ปต์มันแค่ทำ quest อย่างเดียวนะฮะ ก็ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ อย่าลืมนะว่า อยากดูซองสเตอร์ไหมเพราะว่าซองสเตอร์คุณพ่อทำเสร็จแล้ว ถ้าอยากดูคุณพ่อจะรัดคิวมาให้วันศุกร์เลย แล้วคลิปวันศุกร์กับคลิปอื่นจะถูกเลื่อนไปวันจันทร์กับพุธหน้าแทน เพราะฉะนั้น คอมเมนต์ข้างล่างนะฮะซองสเตอร์นะครับ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ สงสัยอะไรยังไงอีกคุยกันข้างล่างได้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะฮะ สวัสดีครับ